สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะจุก็เริ่มกลับมาออกกำลังกายอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าจุไม่ได้ออกมานานแล้วเนาะ เป็นปีสองปีได้แล้วล่ะค่ะ เอ่อ แล้วทีนี้รู้สึกว่าชีวิตมันไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเลยค่ะทุกคน แล้วก็จุรู้สึกว่าจุเหนื่อยง่ายเนาะ ทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็เหนื่อย จุก็เลย ลองกลับมาฮึดออกกำลังกายอีกสักครั้งหนึ่งเนาะ โห กว่าจะพาตัวเองออกมาเริ่มครั้งที่หนึ่งได้ หนักเหมือนกันค่ะทุกคน มันติดความขี้เกียจเนาะทุกคนค่ะ อาจจะออกผิดๆถูกๆอยู่นะคะทุกคน แต่ว่าก็ดีกว่าไม่ออกเนาะ แต่ว่าจูน่ะ มีความระวังเรื่องการออกกำลังกายมากเลยค่ะ เพราะว่าจูเคยเกิดการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายเนาะ ก่อนหน้านี้นะจูเคยแบบปวดตรงบริเวณหัวไหล่ค่ะ แล้วเวลาเราบาดเจ็บจากการออกกำลังกายนะมันเจ็บนานนานทุกคนค่ะ จูปวดอยู่เป็นแบบเป็นปีสองปีแบบปีกว่าเลยอะค่ะ คือเวลาถอดเสื้อใส่เสื้อนี่ลำบากมากยกแขนขึ้น ทำยังไงมันก็ไม่หายค่ะทุกคนค่ะ พอมันจะหายมันก็ค่อยๆหายของมันไปเองอะค่ะ ออกวันแรกนะคะทุกคนค่ะ ออกได้ไม่ถึงยี่สิบนาทีเลยค่ะทุกคนค่ะ เหนื่อยมาก ก็เลยเศร้าแล้วจ้า หิวข้าวก็เลยแบบ <laughs> มากินข้าวยังไม่อาบน้ำยังไม่อะไรเลยค่ะทุกคนค่ะ ขอกินข้าวก่อน จริงๆเขาก็บอกออกกำลังกายเสร็จควรรีบอาบน้ำเนาะ เพราะว่า เหงื่อเรามันออกอะไรอย่างงี้ แต่จูไม่ไหวจริงๆค่ะทุกคนค่ะ เพิ่งออกวันแรกคือมันหิวมันสั่นไปหมดเลยค่ะทุกคน หมดแรงค่ะ เดี๋ยวให้จุกกินเสร็จอาบน้ำเสร็จนะคะทุกคนค่ะ จุจะพาไปดูสถานีรถไฟจ้าทุกคนค่ะ คลิปนี้นะคะ จุถ่ายไว้เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมเนาะ แต่จริงๆอ่ะ เอ่อ สถานีรถไฟอะค่ะ HuaHin เขาเปิดให้ใช้บริการที่มันเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ สถานีที่มันลอยฟ้า จุก็เรียกไม่ถูกเนาะ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ก็คือเมื่อวาน แต่ว่าคลิปนี้จุโพสต์ช้านิดนึงนะคะทุกคน จุจะค่อนข้างที่แบบถ่ายอะไรเสร็จ ถ่ายคลิปเสร็จ อัดวิดีโอเสร็จ จุจะไม่ค่อยมีเวลามาตัดค่ะทุกคนค่ะ จะช้านิดนึงค่ะ
น้ำตาล <laughs> น้ำตาล มาหาพี่จุเหรอ หนูมาหาพี่จุเหรอ อยู่ข้างนอกเลย เมียว หนูลูกใคร มีมาอีกตัวแล้วค่ะทุกคนค่ะ ตัวนี้ก็ชื่ออะไร ชื่ออะไรไม่รู้ ขี้อ้อนมาก โอ้อยากมาเป็นน้องพี่จูเหรอ โอ้ เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว หลับ หลับปะ หลับไหม อ๋อ โอ้ย ดูตา ดูตาเขา หืม หืม โอ้ หืมโอ้ ขึ้นมาไหม มาเร็ว มาไหม หนูขึ้นมาไหม มาเร็ว ขึ้นมา มาไหม มาไหม โอ้ ครับ หืม ครับผม อุ้ย โอ้ อืม ขี้อ้อน ขี้อ้อนจังเลยเราอะฮะ นี่ไง นี่ไง มาแล้ว ตรงนี้จะเป็นแยกบ่อนไก่นะคะทุกคน คนหัวหินจะรู้จักดีจ้า <laughs> นี่แหละค่ะ เราก็ตื่นเต้นเนาะ เพราะว่าที่อื่นเขามีสถานีรถไฟอะไรอย่างนี้กันมานานแล้วแหละ แต่บ้านเราเพิ่งจะมีไง เราก็เลยตื่นเต้นค่ะ พาทุกคนมาดูนะคะ แต่ว่าตรงหัวหินนะคะ สวยมาก ดูสิคะทุกคนค่ะ เขาจะสร้างเลียนแบบสถานีเดิมอะค่ะ ให้มันเป็นสีเนี่ย สีเหลืองๆแบบนี้ แล้วก็โทนสีแดงๆแบบนี้ คล้ายๆแบบอารมณ์เหมือนพระราชวังค่ะทุกคน สวยจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวจู้อะค่ะจะพาเดินเข้าไปดูข้างในด้วยนะคะทุกคนค่ะ แต่ตอนนี้ขอหาที่จอดรถก่อนนะจ๊ะ มึก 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 มองหันมีคนมาขอเงินน้องจอยว่า ก็เลยว่าคือบ่ทายฉันแน่ ฉันเป็นคนดีน้องจอยว่าขี่ยาตัวหันเป็นตาย้าน
เห็นสองงอน
คู่เข็นเอาเงิน น้องจอยค่ะ เดินไปแล้ว
ร้อนนี่
โอ้ย เอาหมวกฉันไปไหนล่ะ
เอาไม่รู้
สวยไหม
ได้อยู่ปะ
วันนี้ทุกคนค่ะ วันนี้จะพามาดูสถานีรถไฟหัวหินนะคะ ตอนนี้สถานีรถไฟเราเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ สวยมาก เมื่อวานเขาเปิดให้ทดลองใช้สถานี อันเนี้ยเขาเรียกอะไรจอยลอยฟ้าเหรอ เขาเรียกอะไรวะ
ไม่รู้
<laughs> เออเนี่ยเขาเปิดให้ใช้เมื่อวานครั้งแรกค่ะทุกคน แต่วันนี้ไม่รู้เขาเปิดหรือเปล่า เนี่ยเราจะมาถ่ายให้ดูปะ
อันเนี้ย อันนี้คือของเก่าใช่ไหม ทุกคน ถ้าจูจำไม่ผิดนะคะ เอ่อศาสศาสนสถานอันนี้คือของเก่านะคะ แต่ว่าจูบอกตรงๆว่าจูยังไม่ได้มีความรู้เลยว่ามันคืออะไร เดี๋ยว คนจะต้องด่าจูอีกแน่ๆเลยอะว่าพามาดูแต่ไม่รู้หาเหวอะไรเลยแต่พามาดู มาทีนี้ดีกว่า ทุกคน อันนี้อะค่ะ คือพระพาพระมงกุฎเกล้านะคะจุขออภัยจริงๆค่ะจุไม่ไม่ทราบ คือแบบ เออ คือสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพระมงกุฎเกล้าเลยนะคะทุกคนค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกัน อุ๊ยมีต้นนี้ยักษ์ด้วย ไม่ได้เราต้องมาดู ใหญ่มากเลยค่ะ น่าจะประมาณกี่คนโอบอะจอย
โอ้ยหลายคนเลย
หลายคนอยู่นะ มาร้อนไม่ใช่อะไรตอนนี้คือแดดแบบ สะท้อน
เดินไปตรงป้าย HuaHin สิ
จอย
หืม
ฉันมีไอเดีย วันไหนเรานั่งรถไฟไปปราณบุรีไหม
ยัง
one day trip
ไป
ไปไหม
ไม่ไป
ทำไมอ่ะ
<chuckles>
ทำไมไม่ไป
เราชอบตัวผีบ้า <chuckles> บนรถไฟเราเลยกลัว <chuckles>
อ๋อคืออ๋อใช่แกเล่าให้ฉันฟังอยู่เธอมีประวัติโดน
เรามีประวัติ
<laughs> น้องจอยเคยโดนคนบ้าตบบนรถไฟมาก่อน่
ใช
เฮ้ยไปเถอะเราอยากไปอ่ะ อันเนี้ยมันคือที่นั่งในตำนาน มันเป็นที่นั่งไม้ มันเป็นกิมมิคของที่นี่นะคะ ใครมาต้องมานั่งตรงนี้ทุกคน มันไม่ใช่ที่นั่งพระสงฆ์ใช่ไหม เรานั่งได้ใช่ไหม
<laughs> นั่งได้ <laughs>
หรือว่าเขาทำสำหรับพระสงฆ์วะ
ไม่น่าใช่นะ
เอาใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราไปเราไปดูต่อเถอะ
ทุกคนอันนี้เป็นตารางเดินรถของสถานี HuaHin นะ จุถ่ายมาได้ไม่ชัดค่ะ จุถ่ายมาได้แค่นี้ แต่ว่าถ้าจะเอาชัวร์ๆค่ะ ทุกคนลองเข้าไปดูในเว็บไซต์อีกทีนะคะ
ทุกคนคะ จูจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะแต่เขาไม่ให้ขึ้น เขาให้เฉพาะคนที่เขามีตั๋ว โอ้ยนั่นน่ะรถไฟมา เราไม่เห็นเลยอะจอย ได้ยินเสียงรถไฟปะใช่ไหม หรือไม่ใช่วะ
อ๋อใช่แหละเราต้องไปยืนอยู่ฝั่ง
โอ๊ย ได้ยินเสียงรถไฟแต่ว่าจูไม่เห็นเลยอะเพราะว่าจูอยู่ข้างล่างไง รถไฟเขาอยู่ข้างบน เราอยากจะขึ้นไปเนาะแต่เขาไม่เขาไม่ให้เขาไม่อนุญาตเขาให้เฉพาะคนที่อ่ามีตั๋วแล้วก็จะเดินทางเท่านั้นนะคะ ที่จะขึ้นไปได้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนาะ น้องจอยบอกว่าจะพาไปปราณบุรี
ยังไม่ได้บอกเลย
<laughs> ฉันบอกให้แล้วว่าต้องไป
ชอบรถไฟ
มันเป็นระยะทางสั้นๆไปได้ไม่เป็นไร
อืม
มันนั่งแบบไม่ถึงสิบนาทีหรอก
แหมแค่จอดรถเมื่อกี้ก็มีใครมาขอเงินแล้วอะ
ไปหาของอร่อยกิน <laughs> ไปหาของอร่อยกินเนาะ เราก็กลับอะไรอย่างนี้
จอดรถพอลงมาปุ๊บเราคิดเลยว่าอือหือชะตากูไม่ถูกกับรถไฟจริง
<laughs> มีมีแต่คน
ๆเออเหมือนมามาขอเงินแต่เหมือนมาขูดรีดมากกว่าร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ย
สบ เออ เออ แต่เฮ้ยแต่ไม่เจออย่างนี้นานแล้วนะ
ถ้ามากับเราไม่ต้องห่วงเจอแน่นอน
เจอแน่นอนใช่ไหมน้องจอยเป็นตัวดึงดูดนะคะ ตัวดึงดูดผีบ้าอะไรอย่างนี้
เรากลัว เป็นเหตุผลที่ไม่ขึ้นรถไฟเลย
<laughs> พาน้องจอยมากินกาแฟก่อนกลับนะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้วจอย
น่าจะสี่โมงเย็นได้
แกไม่ได้นอนแน่คืนนี้ มาเลย เขาปิดยัง
น่าจะยัง กูจะตกได้ไหม ต้องใส่เราเหรอ No maybe no ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ทุกคนคะมาจิบกาแฟร้านตรงสถานีรถไฟนะ แล้วก็มานั่งมุมนี้ชมวิว ชมวิวรถ ดีจังเลยอะเราไม่เคยมาเนาะแบบนี้จอย เออทุกคนวิวนี้มันดีอะแบบ อืม จิบรถไฟไปมองวิวไป เอ้ยจิบรถไฟ
แต่
จิบกาแฟไปมองวิวไป มุมเนี้ยได้
สวยค้างมาก
อืม <laughs> มุมนี้ดีมากทุกคนค่ะ คือแบบมองเห็นคนน่ะ แล้วแบบมองเห็นรถ มองเห็นคน คือแบบ ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีที่นั่งจิบกาแฟแล้วเห็นมุมวิวนี้ได้อะในหัวหินน่ะ
ถามเพื่อนนะคะทำไมไม่เอาขาตั้งกล้องมา ให้เราเจอ
ฟินน่ะ มันเป็นมุมที่ฟินน่ะ โอ้ยพระอาทิตย์พระอาทิตย์สวย เออเมื่อกี้เราโชคดีนะจอยเราถ่ายทันรถไฟด้วยเนาะ
อืม
เออทั้งทที่ตอนแรกแบบคิดว่าไม่ทันไม่ไม่เห็นไม่เจอแล้วแหละ จนแบบเราจะออกไปเราจะไปตลาดกันแล้วเนี่ย เจอเฉยเลยอ่ะ ดีจัง นั่งรอตั้งนานไม่มา เดี๋ยวเราจะไปตลาดกันต่อเนาะเดี๋ยวจะไปตลาดสดต่อนะคะทุกคนไปซื้อของที่ตลาดกัน
โอเค
ไป
ขึ้นเลย เราจะไปตลาดสดกันต่อนะคะทุกคนเฮ้ยไม่มีที่วางแก้ว เพราะว่าไม่ใช่อะไรนะ รถมันรก ที่ที่มันควรจะวางแก้วเราก็วางของหมดละ
มีงงไหม
<laughs> ทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้กำลังขับรถผ่านหน้าร้านพี่โจนะคะ จุ๊กก็เลยเปิดกระจกรถลงค่ะแล้วให้น้องจอยถ่ายรูปหน้าร้านให้เนี่ยค่ะ ทีนี้ปรากฏว่าหลังจากนั้นนะคะ จุ๊กปิดกระจกไม่ได้ค่ะทุกคน ถ้ามองในมุมไสยศาสตร์นะคะ จุ๊กไม่รู้ว่าจุ๊กไปพูดอะไรผิดมาทำไมอยู่ดีๆกระจกรถจุ๊กมันปิดไม่ได้เนาะแต่ถ้ามองในมุมที่มันวิทยาศาสตร์ควรจะเป็นรถเรามันก็เก่าแล้วอะค่ะ
น้องจอย ฮะ
มอเตอร์มันน่าจะพังค่ะทุกคนค่ะ สรุปเราก็ขับรถไปตลาดทั้งๆที่กระจกปิดไม่ได้
เดี๋ยววันไหนเรามาน้องจอย
ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะปิดได้ไหมกว่าจะถึงตลาดเนาะเพราะว่าถ้าไปถึงตลาดแล้วมันปิดกระจกไม่ได้ค่ะ
มาถ่ายรูป
จูก็คงไม่กล้าลงจากรถค่ะทุกคนเราไม่ก้ล้าเปิดกระจกทิ้งไว้อย่างนั้นเนาะเดี๋ยวรถหาย
โอ ทางไปตลาดจ้า
ทำไมมันโรแมนติกอย่างนี้ล่ะวันนี้ เรามาตอนเย็นพอดีไงสี่โมงครึ่งเนี่ย แบบ อุ้ย อยากไปปราณบุรีเราแบบนี้เนาะ
ไปไหม
มันคงจะสวยมากเลย รถรถฉันไปถึงไหม ขนาดกระจกยังพังเลยจอย มันจะไปถึงปราณไหมเนี่ย
กระจกปิดไม่ได้
กระจกพังทุกคน ไม่ทำงานน่ะ
บรรยากาศดี
เดี๋ยว อืม แล้วเขาสิสตาร์ทใหม่เด้อเพราะว่านั่งหาแบบว่าให้ไฟมันชาร์จเข้าใหม่นะคะทุกคน
สตาร์ทหรือยัง
ยัง <laughs> โอ้อันนี้มันขึ้นไฟ
เราว่าพี่จูกดล็อกหรือเปล่า
ไม่ ลองดูนะว่ามันจะขึ้นไหมนะ ว่ามันจะปิดได้ไหมนะ โอ้ยจอย ปิดไม่ได้
เอา
ปิดไม่ได้
ทำไงอะ
แล้วเราจะไปตลาดจังไดสูของสิหายเด้เขาสิลักรถฉันเด้
กดล็อกแล้วกดกดล็อกดิ
อันนี้คือล็อกเนี่ย
เอออันนั้นคือล็อก
เนี่ยมันก็เปิดไม่ได้ปิดไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
เออแล้วกดปลดล็อกดิ
แล้วเรา ปลดล็อกนะ
กดอันอื่นดิลองกดอันอื่น <laughs> สรุปอันอื่นก็ปิดไม่ได้ค่ะเนี่ย
อันอื่นนะได้ เห็นไหม จอยเธอลองปิดฟังเธอเบิ่งมันเฮ็ดได้บ่
ไม่ได้
เอาสู
ไปตลาดไม่ได้แล้วค่ะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ
ให้ฉัน search Google ก่อน Google รู้ สรุปไม่ได้ไปตลาดเนาะพี่โจชวนมากินข้าวค่ะทุกคน พอกินข้าวเสร็จจะกลับขึ้นรถเนาะจูยกมือท่วมหัวมีเรื่องปาฏิหาริย์ค่ะทุกคนจูอธิษฐานในใจพ่อใหญ่แม่ใหญ่จ้าซอยลูกนะเด้อขอให้หนูปิดประตูกระจกรถได้เด้อ
สีชมพูเข้ากันดีไหมคะ
ปิดได้ค่ะทุกคนค่ะแบบแปลกมากเลยค่ะทุกคน
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวต่อนะ
ใช่นั่นคือกอบแก๊ปที่เราเลือกให้
อันนี้ มันเป็นการมาแบบอุบิเหตุค่ะ แต่ว่าไม่ถือก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีที่เฮ้ยเอากระเป๋าตังค์ไหม
พี่จูพี่จูไปพี่จูไปใส่ส้นสูงส้นสูงที่เราหยิบออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวรองเท้าให้หน่อย
<laughs> แล้วแต่ไปใส่ส้นสูงที่เราหยิบออกมาให้ไป
ไม่ได้ จะล้ม
เข้ากันพอดีอ๋อเหรอ
เออ
โอเค
ไปอย่างนี้ได้ไหมล่ะ
ได้
เฮ้ย เรามันแบบ
มีตังค์ไหม
มีแบบ
มีบัตรเครดิตหรือเปล่า
เฮ้ย
ถุงแบบไหนอะ
ถุงแบบนั้นเท่าไหร่คะ
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับพี่
อุ้ยจริงเหรอ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับ
น้องเขาให้ถุงมา
คนไทยน่ารัก
แต่กระเป๋าไม่มีครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ได้กระกระเป๋าแบบไหนมาใหม่
ได้กระเป๋านี้มาไหม <laughs> เฮ้ย เราต้องแบบ ยังไงอ่ะเขาใส่อย่างนี้เหรอ
แต่ว่าอันนั้นน่ารักกว่า
เราต้องมาใส่อย่างนี้เหรอ ใช่ไหม
ก็ได้นะ
อย่างนี้ใช่ไหมเฮ้ยดูแบบ
safety เหรอ
แบบ อันนี้แบรนด์อะไรวะอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวเนาะ
ไปไป
เราจะไปเที่ยวกันนะคะ อันนี้คือกระเป๋าของเรา
มี หลุยส์วิตตองเหรอคะ
อันนี้คือ หลุยส์วิตตองอ๋อไม่ใช่
แบรนด์อะไรคะ
มันเป็นแบรนด์อะไรวะแบบเนี้ย แบบ เฮ้ย จริง ๆ ฉันรู้นะเว้ย แต่ฉันไม่กล้าออกเสียง ฉันกลัวฉันพูดผิดแล้วคนจะมาด่าฉัน Burberry ใช่ไหม
เบอร์เบอรี่
ฉันอายฝรั่งเว้ยเมื่อกี้ฝรั่ง
เบอร์เบอรี่
มันออกเสียงว่าอะไรอ่ะ เขาจะรู้หมดว่าฉันโลโซอ่ะแก มันออกเสียงว่าอะไรอ่ะ
พอแล้วมันคือพลาสติกค่ะ
มันเป็นก๊อปปี้ไง copy style ไม่ได้มีแค่เรานะเว้ยถือถุงก๊อปแก๊ปฝรั่งก็ถือเว้ย
ถือว่าไม่ตกเทรนด์
เออ เราไม่ตกเทรนด์เฮ้ย ทุกคนคะแต่อยากหัวค่ะ ขนาดไปสภาพแบบนี้เนาะมีฝรั่งย่างเข้ามาถามว่า "Are you working?" เธอทำงานกันไหมวันนี้ว่าซั้นก็เลยตอบไปว่า I'm day off <laughs> ฉันหยุดงานมื้อนี้ ขนาดไปสภาพแบบนี้นะนี่ สงสัยสภาพคือคนบ่มีเงินเป็นคือพวกมาหาเงิน <laughs> เขาเลยสิเอาเงินมาให้